สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับรายการ SCrambleHangTV นะครับกับผมไนท์นั่นเองนะก็หลังจากที่ผมไปขี้เสร็จนะครับแม่งก็เกมนี้แม่งก็โหลดเสร็จทันทีเลยนะครับเกมนี้คือเกม if if กับอึบอึบกับ if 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 ที่อะไรเนี่ยนะเกม if นะครับ โอเค ก็ เล่นกับผมนะครับ ก็อาจจะไม่รู้เรื่องนะฮะก็ดูใครดูนู่นนี่นั่นก็รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องนะฮะกูเล่นเรื่อยๆไม่ก็หยุดนะครับโอเคก็จะเล่นให้จบนะฮะอาจจะไม่จบหรือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะพักยาว ก็ติดตามกันต่อไปนะครับโอเคเริ่มเลย หลังจากเที่ยงท้องฟ้าอะไรวะ ใต้ ท้องฟ้าก็เป็นสีเทาใต้ท้องฟ้าก็เป็นสีเทา อิฟและ อะไรวะพ่อแม่ของเธอ นั้นได้พาเธอไปที่ พิพิธภัณฑ์นะไปแกลเลอรี่ศิลปะโอเคครับ ความทรงจำอะไรวะของอิฟนะครับนี่คือความทรงจำอะไร เฮียอะไรเนี่ย นะ ช่างแม่งนะครับ อ่ะ โอเค นะ โอ้โหดูเพลง นะก็ โหก็เกมนี้ก็ภาพนะครับภาพก็พิกเซลนะครับเป็นเกมภาพพิกเซลนะครับแล้วก็ ด้านล่างเรานี้เป็นแม่แน่เลยนะ โอเคครับอิฟ เราไม่ขี้เกียจอ่านแล้วว่าเฮียอย่าซนนะครับเขาเอาง่ายคือบอกว่าอย่าซนนะครับเราก็ตามนั้นแหละ นี่เฮียพ่อแม่งหน้าคนหล่อครับ โอเค อิฟอะไรวะต้องการนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ซนนะไอสัตว์อีดอกโอเค นะ มันก็บอกว่าอย่าซนนะครับโอ้โหเฮียนี่ก็เดินเร็วเหลือเกิน นะโอเคครับนะกด X นะครับ อุ้ยเฮียโลลิคอน โลลิคอนโลลิคอนโอ้เสร็จโอ้ ไว้กำลังคุกเลยโอ้ เฮียกูเล่นเฮียอะไรเนี่ยโอเคกลับได้ไหมอะ ไม่สามารถออกไปได้ ลุงเฮียนี่ยืนทำเฮียเนี่ย อ๋อยืนดูดหลีนะครับยืนตีหลีอยู่นะฮะโอเค นะ โอเคเราจะเดินไปหาอีแก่นี่นะครับไอ้แก่ เฮ้ยอิฟ อยู่ไหนชื่อ นะครับห้ามเข้าไปตรงนั้นนะครับ อ๋อตอนนี้เขากำลังคุยอยู่นะครับอย่าเสือกนะครับโอเคขึ้นไปข้างบนนะครับ เย็ดโอ้โหเฮียนี่ทำอะไรเนี่ยนี่คือพระเอกของเรานะครับนะพระเอกเราชื่อว่าแกรีกะลีเฮ้ยกะลี จุดจุดจุด กะลี เฮ้ยกะลีเอาไม่ตอบเฮียเลยเอ้ไอ้เฮียนี่ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรครับ Lady taking the newspaper นะครับกำลังหยิบหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์หรือมึงขี้เนี่ยเฮียโอเค โอเคครับ tower จุดๆอะไรไม่รู้ tower นะครับคุณไม่สามารถอ่านอันนี้ออกนะครับภาษานี้ออก worry worry แปลว่าเฮียอะไร กูลืมกูเมาโอ้ In my opinion what เกิดตานี่อ๋ออันนี้นะครับผมลืมไปว่า อะไรวะ มันจะให้เรามาหางานศิลปะของไอเนี่ย ของไอเกิร์ติน่าเกิร์ตินี่เฮียอะไรเนี่ยนะปล่อยมันไปเถอะครับ กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไปดีกว่า งั้นเราก็ไปเถอะนี่เหี้ยอะไรเนี่ยDate of Invasion อะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหสุดยอดเลยครัชอะไรเนี่ย กินดิพ่อง โอเคครับนี่อะไร ไม่สามารถอ่านภาษานี้ออกนะครับโอ้ภาษาห่วยเลยเนี่ยสัตว์ โอ้โหภาพแม่งสุดยอดสวยสวยงาม เวิร์อะไรไม่รู้นะครับฮะ What เกิดอะไรขึ้น โอ้เชี่ยกูเสียวไอ้สัตว์ตรงเนี้ยรูปเนี้ยแม่งน่ากลัวไอ้กูไปดีกว่า ฮะ อะไร โอเคกดชิปเกิดที่อะไรขึ้นนะ กด control เดี๋ยวขอนี่ก่อน อ้าวพวกอีเหี้ยนั่นหายไปไหนแล้วเนี่ย ลงดูด้านล่างเนี่ยครับพ่อแม่กูอ้าว อีสัตว์ พ่อมึงโอ้ยเหี้ยภาพนี้น่ากลัวมันจะมาแดกกูปะวะ อ๋อแบบลูกกันนี่ครับลูกกำลัง จิ้มขี้อยู่นะแม่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปจิ้มขี้ดิแม่กินก่อนอ๋อนะครับโอเครูปก็เป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ยเสียงเหี้ยเนาะเหมือนคนเดินวะ เฮ้ยไอสัตว์กูกลับกันไปดูที่รูปนั้นดิเหี้ยตั้งแต่รูปนั้นละ เห็นไหมน่ากลัว โอ้ นี่มัน สัตว์ทำกูตกใจข้ามอิฟนะครับอิฟมา มา มาอิฟไอสัตว์รู้ชื่อกูได้ไง Hello เอา is อะไรแฮงอ๋อคนบ้านะครับ Hello เอ้ยเฮ้ยทำภาพพิกเซลยังทำกูตกใจ โอเคครับเรา มาตรงนี้ เยสมี save แล้วโอ้กู save จำย้ำเลย save ย้ำย้ำ save ย้ำย้ำ โอเคครับ กินดิ เรามาดูให้ทั่วๆแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห โอ้โหอะไรนี่ อะไรนี่ เฮ้ย เฮ้ยมีคนไอด้วยเหรอวะ ไอ้สัตว์ได้ไงเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรนี่ แป๊บนะครับเราอุ้ยตกใจหมดแม่กดชิปเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ หน้า ข้ามอีฟนะครับแค่นี้ มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยให้กู อะไรวะข้ามดาวอีฟให้ไปด้านล่างเหรอวะให้กูไปด้านล่างไปทำไมเนี่ยไอ้สัสกูก็นู่นนี่นั่นแหละนะครับนะ มันน่ากลัวนะมึงเข้าใจปะ เข้าใจความรู้สึกของเด็กน้อยแบบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ คนหนึ่งนะครับโอ้ประตูเปิด มันจะแดกกูปะวะมันจะแดกกูปะวะเฮ้ย มันจะแดกกูปะวะโอ้ยเหี้ยนี่มีหางกระรอกด้วยสัส <laughs> ไอ้เหี้ยมีหางกระรอกโอเคครับลงมาเลย เย็ดโดกูกลับดีกว่า <laughs> มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกครับกลับบ้านละ เราเล่นนะครับเราเข้าไปดีกว่า ไปทางไหนนี่ครับเขาบอกว่าขวาซ้ายซ้ายซ้ายดีนะครับ เราจะไปขวาร้ายซ้ายอัปปีนะครับเราจะไปทางขวานะครับ <laughs> เหี้ยเนี่ยไอสัตว์คาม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  ไปฝั่งนู้นดีกว่ากลับดีกว่าเหี้ยแม่งน่ากลัว อ้าวชิบหายละ โอ้ my god เฮ้ยกู save ละ save หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกหยิบมา เฮ้ยรูป ในรูปเนี่ยนะเดอะอะไรฟิตไม่รู้ อุ้ยมันฟิตนี่ว่ะ มันล็อกอ่ะโอ้โหแสดงว่ามันไม่อินดี้เนี่ย กูเล่นมุกเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค คาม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  เฮ้ย take a rose นะครับน่าได้ดอกไม้สามดอก สามดอก อ้าวไปไม่ได้อ่ะแล้วอ๋ออุ้ยแม่งเข็นได้ โอ้โห เก็บได้ไหม ขอนะคะ ตามมันไปทางนี้นะครับเราก็จะเอา อีจอกแม่งพากูหลอนเหี้ย กูกลับดีกว่าแม่งกูไปทางนั้นนะครับ ทิฟโจรนะโจร โอ้ทิฟมันเอาว่าโจรนะครับมันแปลว่าโจร เราเป็นโจรที่ไหนเราไม่ได้โจรนะครับเราเป็นจอมโจรปล้นใจนะครับ หล่อหล่อถุย นะ เจ็ดดูอุ้ยเหี้ยแมลง เราเอ็ดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยช่างมันเถอะนะ Ladybug นะครับแมลงผู้หญิง <laughs> โอเคครับ B นะครับภาพของผึ้งนะครับภาพของ Butterfly นะครับภาพของ spider นะครับ spider ฮะ Chapter 1อะไรอะ chapter 2เฮ้ยห้องต่อไป chap อะไร letter chapter อะไรเนี่ย แป๊บนะฮะ ตกใจหมดดิเหี้ย โหแม่งพา โอ้ อ้าโอ้มึงยังบ้าบ้าบ้าอีกไอ้เหี้ยม โอเคครับ แม่งเอากูตกใจเลยสัตว์ เหี้ย มึงเข้าใจปะไอสัตว์นะแบบภาพพิกเซลแม่งยังพากูหลอนได้อะ โอ้โหแบบน่ากลัวเกินอะล็อกด้วย ห้องนี้ล็อกแสดงว่าต้องเอากุญแจจากแถวนั้นนะฮะ โอเค เหี้ยกูรู้กูจะไม่กลัวนะวันนี้กูกล่าวว่ากูไม่กลัวนะ ไปไม่ได้อีกไอ้สัตว์โอ้ยไปไงวะ เอา มันมีแต่ผ้าเช็ดหน้ากากๆอะ แม่งเดินธรรมดาแม่งก็เดินรีบอยู่เลยไอ้เหี้ย อ่าฮะ อืม มันไปอยู่มันทำไงวะ รูปเหี้ยเนี่ยเก็บได้ปะวะ เฮ้ยโอ้แม่งเก็บได้สุดยอดเลยครัช ไปละบ๊ายบาย อ๋อมันอยากจับมือคนดังนะครับไอ้มือพวกนั้นนะฮะมันอยากจับมือคนดัง โอเคครับ มันใช้ของไงวะ อ๋อมันนี่เลยนะครับเอ้ยเชี่ยม อุ้ย มันจะตามกูปะวะ ไอ้เหี้ยกูประสบการณ์การเล่นเกมผีกูเยอะเลยแต่กู เสียวไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะสัส เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ไอ้สัตว์ไม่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  นี่แม่หัวน้ำตาไหล เสียวเกินไอ้สัตว์ โอเค นะ โอ้กูนะก็แฟนคลับแกบอกว่าให้เล่นเกมแนวผีๆนะครับก็โอเคมา Horror Adventure นี่แหละเหมาะกับกูสุดละ อืม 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 <gasps> Oh my god โอ้โหอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่ อุ้ย ว่าวน้ำว่าวนะน้ำว่าว ไอ้เฮียมันถามอะไรเด็กเฮีย รูปเฮียอะไรเนี่ย อ๋อกำลังสับปลานะครับสับ โอ้ แม่งปิดเพลงเว้ย โอ้ดีมากเลย เฮ้ย ประหยัดไฟเบอร์5โอ้โห หลอดประหยัดไฟเบอร์5นะครับอย่าลืมประหยัดกันด้วยนะครับ ไอสัตว์มันเกะกะหน้าจอกูไหมเนี่ย เปิด พระจันทร์ กูไม่น่าเปิดเลยแต่ก็ต้องเปิดนะ เฮ้ย โอ้โหไอสัตว์มันมีการตีกูด้วย ตบกูหาพี่มึงเหรอครับ ตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดกู continue เออว่ะเฮ้ยลืม save เลยนะโอ้โหไม่กอด หยิบใหม่แป๊บ น่า อยากจับมือโอ้ไม่ต้องไอ้สัตว์นั่นจะมีการ์ดนั่นแหละ ไม่มีการ์ดแบบเฮ้ยไม่ได้ครับจับมือไม่ได้ครับ ไม่ใช่ โอเคครับวางของนะครับ กูเตรียมวิ่งไงสัตว์ตอนนี้คือกูเตรียมวิ่งอ่ะ ไม่ครับไม่ต้องยุ่งกับกูครับ ตามได้ก็ตามน้องตามได้ก็ตาม ตามมาลูกตามมา กรีดโลลิคอน <laughs> กูไม่จบกับโลลิคอนใช่ไหมสัตว์ โอเคไปไปโอเคครับได้แล้วนะครับ save เลยครับ แปะหนึ่งดอกฟืบฟืบเปิดประตูได้ปั๊บกูกลับมา save นะ ฟิชชาร์ปเดอะวอลอะไรวะ เฮ้ยน้ำว่าวอีกแล้ว แม่งชอบปล่อยน้ำว่าวนะครับนี่เนี่ย เร็วมากเลย ปิดเสียงเพลงดีมากลูกตรงนี้ผมรู้ละมันคืออะไรนะฮะ อันนี้ห้ามเปิดนะครับ อันนี้ห้ามเปิดนะฮะ เราเปิดแค่ประหยัดไฟเบอร์5พอครับ นะประหยัดไฟเบอร์5นะฮะ อิฟไอสัตว์ ภาพมึงอะอิฟไอ้เหี้ย แล้วกูจะหายยังไงวะ อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยน้ำว่าว ฟาวมีฟาวมียูเกต พีทพีทที่อะไรวะ ไปดีกว่า มันจะตามกูไหมเนี่ย เฮ้ยดอกไม้ กูไปก่อน <laughs> กูไป save ก่อนเลยสัตว์เดี๋ยวเป็นเรื่องไม่เอาอุ้ยประหยัดไฟเบอร์5หายไปแล้วเว้ย save คุยกับหุ่นไม่ได้เหรอวะ หุ่นแบบหุ่นคุยได้เงี้ยกูกรี๊ดเลยนะกูกรี๊ดลั่นเลยนะ ทำไมต้องปิดไฟด้วย อะบล็อกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ยนี่มันรูอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว ตืดตืดไม่เป็นไรกู save ไอ้แสด พ่อแม่แม่งก็ไม่ช่วยกูเลยสัตว์พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาไม่เราจะไม่พูด เราจะไม่ยุ่งกับนายนะวิเชียนวอล ไม่ นายอย่านาย เราก็รู้จักกันมานาน เลดโรดนะครับ เพลสโรด เยสเกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้โห โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ ไม่เอานะไม่เอา เราก็รู้จัก กะโหลกกรากกรากเกียนอ่อนโอ้ยเหี้ยก็กะโหลกเลยสัตว์ได้อะไรเนี่ยได้อะไรมาเนี่ย ได้อะไรมา X wooden fish นะปลาไม้นะแคชหางปลาไม้นะแฮชโอเคครัชเก็บเฮียอะไรเนี่ยไม่มีเฮียอะไรเก็บเลย บ้า นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็หมดแล้วนะฮะอุ้ยได้ดอกไม้5ดอกนะครับอีดอกเลยนะครับเป็นอีดอกนะครับอีดอกแดง <laughs> หนูดอกแดงนะครับนาหนูน้อยดอกแดงนะครับ ผมมีแล้วอ่ะผมมีนั่นแล้ว เยโตหัวปลาหัวตืดนะครับ กูได้มาแล้วฟิชคี เสร็จเลยลูกเสร็จเลยเสร็จพ่อ นี่ ดอกแดงนะครับหนูน้อยดอกแดง มันก็ร้องเหมือนแมวจังวะเอ้ามันแมวนี่หว่า ไม่เอานะโอ้ยกูถุยน้ำลายทำเหี้ยอะไร พ่อมึงถุยน้ำลายอ่ะไม่มึงคุยเลย มันมีฟีลลิ่งแนบนะ เอื้อ ขอโทษ โอเค น้ำเบ้าอีกแล้วเหรอ ลิปสติก เอื้อโดนแดก เอี้ยกู มืออีกแล้วมืออีกแล้วมืออีกแล้วเฮ้ยคน นะครับนะ คุยไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห อะไรวะ โอ้ยเฮียต้องไขปริศนาอีกไอสัตว์กูก็ยิงโง่ๆอยู่ เฮียแล้วก็ โอ้โห ไต่เล้วไต่เล้ว อ๋อมันจะบอกนะครับ ทางเหนือนะครับทางเหนือนะทางเหนืออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันเป็นมันบอกทิศอ่ะ ทางอะไรวะ ทางทิศตะวันอะไรวะตะวันออกเหรอ เวสตะวันตกนะครับตะวันตกอยู่ทางซ้าย นะฮะแล้วก็ ทางทิศ เดี๋ยวเฮียต้องจดแล้ว เฮียก็ต้องจดแล้วนะโอเคครับ ตะวันตกนะครับตะวันตก ใช่ไหมฮะตะวันตก39นะครับ เซาใต้ครับใต้ 19นะครับโอเคครับมันเป็นคำบอกใบ้นะครับ นั่นคือคำตอบไอ้สัตว์แล้วกูจะรู้มันกูเดินแถวไหนนะ โอเค เรามาเดินกันนะครับ1 2 3ใต้ นะฮะเรามันจะมีบอกใบ้ต่อนะครับ โอเคแล้วก็ไปทางทิศตะวันอะไรวะตะวันออก นะครับตะวันออก ตะวันออกชิมิ49นะฮะ49แล้วก็เหนือไอ้เหี้ยแม่งลำบากไว้สัส เหี้ย29นะครับนั่นคือคำตอบไอ้เหี้ยมึงก็คำตอบตลอดนะ โอเค มาดูกันนะครับ อ่ะ เด็ดหนึ่งนั้นอะไรวะหนึ่ง in with tube ทัดที่อะไรเนี่ย พึ่งดิ อะไรวะ แวกีนนะครับทูชสปีกแวกีนนะครับ เฮียกูว่าไอ้สีเขียวอะ แม่งพูดถูก คำใบ หรือว่าให้เอาพวกนี้มาบวกกันวะไอ้สัสให้เอาคำพวกนี้มาบวกกันวะตะวันออก29ใต้29โอเค โอเคครับเราจะมา โอเค กูจะมาลองดูนะฮะ ตะวันตก สมมติเข้ามาปั๊บ39 1 2 3ใต้แม่มึงอ่ะ มันจุดเริ่มต้นตรงนี้ปะวะ โอเคตะวันตกกับ1 2 3ใต้19ตะวันออก4เฮ้ยแม่งอ๋อ1 2 3 4เหนือ2 1 2อะไรวะตะวันออก2 1 2ใต้2แน่นอนครับ อีสัตว์ เหี้ยแม่งโคตรโหดเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ลองดูใหม่ โอเคคำตอบของเรื่องนี้นะครับ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้โอ้กูลืมไปว่ามึงมีมือ โอเค นะ เริ่มต้นตรงนี้ในครัช มันความเป็นไปได้อะความเป็นไปได้ก็อยู่ที่นะ1 2 3เฮ้ยเดินเลยดิ อ่ะ1 2 3 4 1 2เราจะลองดูของไอ้นั่นก่อนนะครับ เฮ้ย 4เย้ได้4แล้ว ได้เลข4นะฮะ วันตก3 9ครับ1 2 3ใต้1ปอ โอ้แม่งลด2ได้เลข4แล้ว ตะวันออก2 9 1 2ใต้2 1 2อย่างน้อยกูก็ได้เลข4วะ อย่างน้อยก็ได้เลข4เฮ้ยนี่เวลาพี่มึงเหรอโอเคครับเดี๋ยวเราก็ กลับมาเจอกัน part หน้านะครับโอเคงั้นก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกใจด้วยนะเดี๋ยวให้เครดิตเกมนี้ไว้ทางด้านล่าง description แล้วกันนะโอเคบ๊ายบาย